ค่อยย้อนกลับไป หลายคนเข้าใจว่าเอาปัญหาเป็นตัวตั้งนะครับ แต่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ ถ้าเราไม่หาปรากฏการณ์ให้เจอ เวลาเราไล่ไวๆไปเนี่ย คุณจะไล่จากอะไรนึกออกไหมฮะนะเพราะนั้นเมื่อกี้ก็เลยชวน เพราะฉะนั้น Why-Why จริงๆมันคืออะไร มันคือมันคือ ดับเบิลยู ไอ ย้อนกลับ ทันไหมครับ มันคือ procedure ย้อนกลับ เพราะฉะนั้น procedure คืออะไร คือขั้นตอนการทำงานถูกไหมฮะ ซี เอ็ม หนึ่ง อี แล้วคุณก็ทำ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 มาเรื่อยๆ แล้วก็ออกมาเป็นสินค้าของคุณ เป็นการทำงานอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดมันเป็นปัญหา เราก็แค่ย้อนกลับ โอเคไหมครับ อย่างอย่างเคสเมื่อกี้ที่อาจารย์นั่งถกกับกลุ่มนั้นนิดนึง เสียเวลานิดนึง เพราะว่าอาจารย์พยายามจะให้เห็นก่อนว่า ที่บอกว่ากลุ่มเนี้ยไปไปไม่สุดขอบสารจริงเนาะ ให้เห็นอะไรครับว่า ถามว่าหินที่คุณระเบิดออกมาเนี่ย ของเขากลายเป็นไซส์เล็กเนาะ เล็กหลุดมาตรฐานเยอะ ถ้า common sense หินเล็ก คุณว่าระเบิดเนี่ย การระเบิดเป็นไงฮะ แรงหรือเบาฮะ อันนี้อันนี้เราแบบใช้ common sense เนาะ ไม่ได้ใช้ความรู้จริงๆนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เพราะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องระเบิดนะครับ ไม่ใช่มือวางระเบิดนะครับ แต่ถ้ามือวางเพลิงไม่แน่นะ <laughs> จุดสุมไฟเก่งอะไรเงี้ยนะนะครับ อันนี้แซวเล่น การที่มันระเบิดและเล็ก ถ้าถ้าความเข้าใจผมมันคืออาจจะระเบิดแรง พอแรงปั๊บมันเลยเล็ก เพราะมันหินมันถูกย่อย ถูกไหมครับ มันปรากฏการณ์มันคือระเบิดแรง ตอนนี้เราจะยืนยันได้ไงว่ามันระเบิดแรง เราก็ต้องไปทำไงครับ ยืนยันก่อนว่าเฮ้ยปริมาณที่เราใช้ครั้งนี้ระเบิดเราใช้สมมติคำนวณไว้สิบกิโล แต่เราใช้ไปสิบห้าเนาะ ทันไหมฮะ หรือมันยุบลงไปอยู่ข้างล่างเยอะคือเมื่อกี้ผมไปไปคุยกับเขา จริงๆการที่ใช้ระเบิดเยอะขึ้นไม่ได้หมายถึงใช้น้ำหนักเพิ่มขึ้นถูกไหม แต่มันคือการที่พอรูคุณเนี่ยขยาย ไอ้ดินระเบิดมันก็เลยยุบลงไปข้างล่างเยอะ จริงๆมันใช้เท่าเดิม แต่มันลงไปอยู่ข้างล่างเยอะ ข้างบนก็เลยเป็นเอาเนื้อดินมาลงถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ยังใช้เท่าเดิม แต่คำว่าเยอะของเขาคือ แทนที่มันจะคำนวณพอดีแล้วอยู่บนปากหลุมพอดีเนาะ สมมุตินะครับ สิบกิโลสมมุติอยู่ปากหลุมพอดีเลย แต่กลายเป็นว่าพอหลุมคุณใหญ่ใช่ไหมฮะ ไอ้ดินระเบิดเป็นไงฮะ มันก็ต้องลงไปอยู่ข้างล่างเยอะ นึกภาพออกไหมฮะ เพราะมันปริมาณเท่าเดิม ทันทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่มันระเบิดแรงก็เลยทำให้มันเม็ดเล็กหรือเปล่า หินเลยก้อนเล็กลง ใช่ไหมฮะ เราไม่รู้จะไปยังไง ทันไหมครับ ถ้าหาปรากฏการณ์ไม่เจอ ไอ้ที่เหลือเราไม่รู้จะไปยังไง เพราะว่าคุณกำลังนั่งเดาแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่มันเม็ดเล็กแสดงว่าอะไร ระเบิดแรงหรือระเบิดเบา มีการทำลายที่รุนแรงขึ้น มันเลยย่อย โอเคไหมครับ แต่อะไรคือตัวทำตรงนั้น มันมีปัจจัยอะไรไม่รู้ มันคือแถวสองแถวสามตามมา ที่ทำให้มันแรงเนาะ ใช่ไหมต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยตรงนี้ในกลุ่มนะครับ ตอนนี้ ที่เหลือที่เหลือตรงนี้นี่เป็นเป็นเรื่องของ การ หลักหลักการในการวิเคราะห์ Why-Why เนอะอันนี้จะขออนุญาตคร่าวๆเฉยๆเนอะอันนี้หนึ่ง ยึดกลุ่มข้อเท็จจริงให้ชัดเจน ก็เหมือนที่อาจารย์คุยกับพวกเราเมื่อกี้ปัญหาเราชัดเจนไหม เนาะปัญหาเราชัดเจนไหม กระชับไหม ระบุให้ specific ลงไปเลย เนาะหลังจากนั้นมาทำความเข้าใจอันนี้คือที่เรากำลังวิเคราะห์สามจริงห้าจริง นะฮะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาวิเคราะห์ Why-Why เนี่ยมีสองแนวทางให้เลือกหนึ่ง วิเคราะห์จากสภาพที่ควรจะเป็นกับสองวิเคราะห์จากหลักเกณฑ์หลักการ นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญจะแนะนำตามสภาพที่ควรจะเป็น นะครับใช้หลักเกณฑ์หลักการบ้างนิดหน่อยผสมเข้ามานะอย่างเช่นเมื่อกี้หลักเกณฑ์หลักการคืออะไรฮะหินมันเล็กแสดงว่าอะไรโดนแรงเยอะ ถูกไหมฮะ ถ้าหินใหญ่แสดงว่าอะไรฮะ โดนแรงกระเทือนน้อยมันก็เลยแตกย่อยน้อยใช่ไหมอันนี้คือหลักการ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าสภาพที่ควรจะเป็นคืออะไรคือของจริงเลย ของจริงเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแยกความแตกต่างให้ดูเนาะหลังจากนั้นก็ถามทำไมไปเรื่อยๆนะจบที่ไหน จบที่ หลักเกณฑ์เขาให้จบที่ method ทันไหมครับ จบที่ method คือคุณยังไม่มีขั้นตอนไหนไปทำขั้นตอนนั้น ไปเขียน method เขียน ดับเบิลยู ไอ เพิ่มขึ้นมาโอเคไหมครับเสร็จแล้วก็ไปยืนยันผลลัพธ์แล้วก็ไปลงมือทำ โอเคไหมฮะตอนนี้สิ่งที่จะเช็คแยกก็คือว่า Why-Why เสร็จมันแค่รู้ root cause รู้ว่าสาเหตุคืออะไร แต่วิธีแก้เป็นอีกเรื่องหนึ่งทันไหมครับ Why-Why ไม่ได้สอนวิธีแก้ Why-Why แค่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยสาเหตุมัน root cause คือตัวนี้แหละ แต่หลังนั้นคุณจะแก้อะไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้นบางที